บอไหประซ่าส้สนหูปิดหูปิดตาปิดปากปิดจมูกปิดเบิรอะละ้วถุงมาคุ้มโหลดซะเออ,อบับปวอนสักคันบอิสุดใจสี่ยนอีหยังเจ้าของสี่านอีหยังเออคือผมเรียนท่านผู้ชม,มนะเดี๋ยวก็ความจริงก็ปรากฏนะว่าเกมเนี้เป็นเกมการแหกตานะเพื่อสร้างสถานการณ์ให้เข้ากับสถานการณ์ในเม็กซิโก ในสหรัฐอเมริกาหรือออสเตรเลียหรือไม่เพื่อหวังปลุกม็อบออกมาชุมนุมถ้าเป็นเรื่องของการปลุกม็อบออกมาชุมนุมก็เป็นการแหร่ศพกลยุทธ์การแหร่ศพที่พกกรรคกิวนิสต์แสงประเทศไทยเคยใช้มาก่อนที่ผ่านมากลุ่มคนเสื้อแดงก็ใช้วิธีการแหร่ศพรอบอนุสวดีประชาธิปไตยในขณะการชุมนุมในปี2553เพื่ออะไรเอามาขับไล่รัฐบาล ขับไล่ทําไมเพื่อให้ฝ่ายตัวเองพวกตัวเองได้เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินแค่นี้สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทิดศักดิ์จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง Youtube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นคือความชัดเจนเรื่องของวันเฉลิมนะฮะซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะฮะกูต้องได้ร้อยล้านจากทักษิณซึ่งถูกแจ้งความในคดีฮะคนลพพักของเขาที่ไปแชร์ข้อมูลของเขามากกว่าทั้งหมด10คนถูกดำเนินคดีตามกฎหมายและให้การรับสารภาพ ว่าร่วมกันกระทําความผิดตามพระบัญญัติคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับที่หลบหนีอยู่ในประเทศไทยนะวันเฉลิมเป็นไกลวันเฉลิมเป็นลูกน้องของจกักรพงศ์เพ็ญแขนะครับเป็นทีมนะครับเป็นทีมอะไรนะเป็นทีมสื่อของไทยรักไทยเดิมนะครับต่อมาก็หลบหนีไปอยู่อินโดนีเซียไปดูคลิปสุดท้ายฮะคลิปสุดท้ายที่เขาอ้างว่าจะหายตัวไปนะวันเฉลิมพูดอะไรนะครับเรื่องของสถานการณ์ในประเทศไทยบ้าง สวัสดีครับพอม่พี่น้องมือนี้มาพบก,กับผมตาเสรีสนพจนีสานอีกแล้วครับในตอนที่ซื่อว่ารัฐธรรมนูญอยากให้ประชาสนเป็นใหญ่แต่บ่อยากให้ประชาสนหับหูครับพี่น้องครับก่อนสิบไปฟังฟังซอยนด้ครับซอ,อยสอยสอยรัฐธมนุญอยากให้ประชาสนเป็นใหญ่แต่กลับมาที่การอภิปรายกันจังไดไล่นักท้าออกจากผ่องครับพี่น้องเอ้ยจังสิกับว่าสอยได้ครับเด้อเหตุเกิดมือน,นีวันที่4ีมิถุนายน2 5 5 8 ในห้องประชุมกรมมาธิการร่างรนะัฐธมนุษย์ถิกลังมีการอภิปรายกันอยู่ก็โตกลองกันแล้วก็กรมมาธิการก็ไล่นะักข่าวก็ซื้อมอนลชสอนออกจากห้องไปครับพ่อแม่พี่น้องด้วยเหตุผลสามขอ้อข้อที่หนึ่งก็คือบอกว่าเพื่อความเป็นอิสระและบอหายกรมมาธิการหูซึกถือกดดันข้อที่สองครับบางประเด็นยังประตกผลึกอสมีเนื้อหาผ่านพิงบุคคลที่สามครับพี่น้องข้อที่สามครับบอกว่าการประชุม คันได้ผลสรุปแล้วนี่เดี๋ยวสิไ้โคสกรรมธิการออกมาแถลงข่าวเพิ่นว่าจังสันนี่บ่ครับบ่าวันสากอวันโนที่บอกว่าอยากให้ประซ่าส้นเป็นไ่อยากให้ประซ่าช้นมีส่วนรวมไล่ซื้อม้วลส้นก่อนเลยเป็นอันดับแรกบอกให้ซื้อมวนส้นเขาไปฟังบ่ให้ซื้อมวนช้นเขาไปนําเสนอการอภิปรายของกรรมธิการให้ประช่าส้นรับหูรับซ่าบอกขึ้นว่าประชาช้นเขาสิอยากรับหูแนะ่บอกครับประชาช้น แบบผมก็ติดตามร,รัฐมนูญอยากหูว่าร,รัฐมนูนเห็บหมาฉบับนี้สีสอดแทรกอำนาจไว้ตรงไหนสีสอดแทรกอำนาจสอดใส่อำนาจไว้ให้ข้อสอชอไว้ตรงไหนสีอเอา สัดส่วนจังไหของสภาพครับเคลื่อนปฏิรูปประเทศทิศมีข้อสอช่อข้อล่อม้อสอน่อช,อช,อชอ่อสอปอช่อเขาไปดำลงเขาไปดำลงตำแง่งเขาไปสืบทอดอำนาจมือดอันนี้ต่อไปคนอนยางผมก็อยากหูคือกันครับว่าข้อสอชอ่อกำลังเห็ดอีหยังอยู่นี่บพระครับอยากให้ประชาชนเป็นใหญ่นี่บพระครับอยากให้ประชาชนมีส่วนรวมเริ่มจากการไล่ซื้อม้วนส้อนออกไปบอให้ประชาชนหูปิดหูปิด ตาปิดปากปิดจมูกปิดเบอดไแล้วถุงมะคุม้มโหลดซะเออบัะวอนสักคันบริสุทธิ์ใจสีย่านอีหยังเจ้าของสีย่านอีหยังเออแต่ผมได้ยินข้ามเาหน่บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วสีกัวอีหยังคันกรรมธิการล่างรัฐธรรมนุญบริสุทธิ์ใจว่าล่างรัฐธรรมนุญสบ,บนีเฮ็ดเพื่อประชาส้นมีผลประโยชน์เพื่อประชาส้นกรรมมาการคือขีดใจน้อยบ่กกล้าให้ซื้อม้วนส้นขัไปฟังครับ หรือว่ากรรมมากิการล่างรัฐมนูญกำลังสีสอดใส่อีย่างลงไปในรัฐธรรมนูญบอบอยอยากให้ประชาชนหูแมนบอก็เลยไยล่ซื้อมอนต์ซนออกไปฮ่ไผฟั่งไผก็องหูครับเพราะไม่มีนอกว่าสอปชอและกรรมมาธิการชุดนี้บได้มีความจริงใจกับประชาชนเป็นเพียงขีขาหับใส่ข้อสชอชเฮ็ดตามคำสั่งของข้อสชอเป็นท่งที่ข้อสชอตั้งไว แล้วก็บอกว่าโบเกียวของกันมือนี่ก็ข้อสชอก็บอกว่าโอ้ยการล,ลาัฐธรรมนูญนเป็นเรื่องของกรรม,มธิการบเดเกีย่ยวก็ข้อสชอมันบบเกียวได้จังได้บักข้อสชอสิว่าให้ฟังได้พี่น้องมันปนอำนาจมาจากรัฐบาพลพลเรือนมันที่22พฤษภาคม2000ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดมันรัฐประหารมามันปนมามันบได้ผ่านการเลือกตั้งมาจากนั้น ข้อสอชอ่อก็ตั้งสอปอชอ่อตั้งสอน่อชอ่อตั้งข้อล่อมอและตอนนี้อำนาจของประเทศไทยทุกอำนาจอยู่ใต้ข้อสอชอ่อสีบอกว่าบอกเกี่ยวของกับข้อสอชอมันเป็นไปบไรายดอกนั่นเกี่ยวของกันอยู่และแม่นยันวารัฐธรรมนูนนี่ค้นจึงต้องหูเพราะวารัฐธรรมนูญนี่คือหัวใจคือแกน ของกฎหมายคือหลักของกฎหมายของประเทศไทยขันรัฐธรรมนูญดีเฮตเพื่อประชาช้นประชาช้นก็สิได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญใหม่แต่ขันรัฐธรรมนูญสอดใส่สอดแทรกอำนาจมืดเข้าไปประชาชนก็สิได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญใหม่ที่กระร่งสิออกมากครับ เพราะว่ารัฐมนูญนั้นเป็นลักเอาไว้ใส่ยึดเหนียวปฏิบัติกับประสาทส้นในรัดดังนั้นการบอร่อยากให้ซื้อม้วนส้นเปิดเผยเ,เรื่องรัฐธรรมนูญให้ค้นหูจึงเป็นเรื่องของการมกเม็ดเป็นเรื่องของการอันลบซอนบ่จริงใจครับเพราแม่พี่น้องล่องคึดเบิงก็ได้ว่ารัฐมนูญฉบับนี้เป็นอย่างไรเฮ็ดเฮ็ดอัน ปะซ่าสํารวจประชามติคืดกันตอนแรกที่เพื่อนสํารวจความคิดเห็นกันก็จํากัดอยู่เฉพาะคนบางกลุ่มกลุ่มนหน้อยเท่านั้นแหละครับเจ็ดหมื่นกาคนเฮ็ดเวทีมากแล้วก็อมาล่างจริงๆคนเจ็ดหมื่นคนออกไปนั่นก็เป็นแค่อันไปเป็นตาประทับให้ซื่อเพราะว่าเขาเฮ็ดกันมาแล้วเขาเตรียมกันมาแล้วเขาแค่เอาเอาจัดเวทีมากพ่อไหนอ้างว่าให้มีประชาส้นเขามากเท่านั้นละและล่าสุดเวทีที่ขอนแกน่น กำนั่นผู้ใหญ่บ้านถือป้ายคัดขานบอกว่าโอ้ยนี่คัดขานแล้วทำนู่นโดยกรรมาธิการที่กำลังล่างอยู่เกิดนิยังข้นกับกำนั่นผู้ใหญ่บ้านกลุ่มนันจังหวัดขอนแก่นหูบครับถือทหารจับเข้าไปปับทัศนคติครับพ่อแม่พี่น้องนี่บกับอยากให้ปรสาชส้นเป็นไงนี่บกับอยากสั่งการมีส่วนรวมของประชส,สน้นอยากฝากถึงบวรศักอวันโนกับพิสนุเครื่องงามสองนักวิชาการที่ล่างและรมนูญมาตั้งแต่ปี2540 สองพันหารอยห้าสิบแล้วก็ล่าสุดคือสองพันหารอยห้าสิบแปดที่กำลังล่างอยู่พวกท่านกำลังเอาความหูความสามารถทางวิชาการทางกฎหมายไปฮับไส์โจรป้นอำนาจประชาช้นไปฮับไส่ค้นทียึดอำนาจและไส่อำนาจในทางที่ผิดจังสีบ่บกขับอยากให้ประชาส้นเป็นใหญ่จังสีบ่บกรับอยากให้ประชาส้นมีส่วนร่วม ผมขอให้สองคนนี้หูดจักละอายแก้ใจของเจ้าของแน่ละอายในความเป็นนักวิซ่าการที่ล่ำเลี่ยนมาสูงของเจ้าของแน่แต่ไปหับใส่อำนาจสัวอำนาจที่มาบ่ดด้มาจากการเลือกของประชาชนครับฝากไปให้ละอายแก้ใจแล้วก็ให้ตะนนักไหวว่าอำนาจที่ได้มาจากการรัฐประหารบอแมนลักกฎหมายบอมแมนอำนาจที่ประชาชนส่วนใหญ่เขายอมรับ ขันยากหู้ว่าเป็นจังไหบักประยุทธ์ล่องเลือกตั้งบักบวรศักล่องเลือกตั้งบักวิษณุล่องเลือกตั้งล่องเบิงว่าประชาส้นสิเลือกบอบอต้องมาอยู่ใสอํานาจภายใต้กระบอกปืนที่กดประชาส้นไวล้วบอกว่าเจ้าของมีอํานาจเราอยากให้ประชาส้นเป็นใหญ่และม nice, ีส่วนร่วมเข้าใจบออยากฝากไวแค่นี้ละครับพ่อแม่พี่น้องครับซอยกันบอกบักวิษณุกับบักบวรศักกับข้อสช่ําเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้่ ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกับผมตาเซรีส้นคนอีสานในคลิปใหม่ครับสวัสดีครับถามว่าวันเฉลิมเป็นผู้ริภัยทางการเมืองหรือไม่นะครับเขมรไม่ได้ให้วันเฉลิมเป็นผู้ริภัยทางการเมืองไม่ได้รับรองให้วันเฉลิมเป็นผู้ริภัยทางการเมืองต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับและล่าสุดเนี่ยโคศกของสงำนักงานตํารวจเนี่ย บอกว่าได้รับโทรศัพท์นี่ยืนยันจาก BBC อ้างอิงนะฮะบอกว่าได้รับโทรศัพท์กว่า50สสายสอบถามเรื่องวันเฉลิมนะครับยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอมไม่เป็นเรื่องจริงนะตำรวจกําลังสืบสวนเรื่องนี้ว่าความจริงมันคืออะไรในขณะที่ก็มีอดีตนะฮะกรรมธิการอกรรมการสิทธิมษยนชนนะครับซึ่งก็เป็นภรรยาของทนายที่หายตัวไปในสมัยยุคทักษิณเนี่ย ก็ออกมาเรียกร้องรัฐบาลจะต้องไปทําการสอบสวนเรื่องนี้ให้ชัดไม่งั้นจะถูกกล่าวหาว่าตัวเองเนี่ยรัฐบาลเป็นผู้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวข้องที่มานมาสํานักงานตบจแห่งชาตินะโคศกรองโคศกก็ออกมาบอกครับบอกว่าเคยทําเรื่องขอให้มีการมอบตัวไปแล้วให้ดําเนินการจับกลุ่มไปแล้วนะครับยังเขม่นแต่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้มีดําเนินการจับกลุ่มตัวมาและทางไกลก็ไม่ทางการไทยก็ไม่ทราบเรื่องนะครับ,รบเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถามว่าจะสอบสวนไหมก็คงสอบสวนไม่ได้นะครับในขณะที่ Humanized Watch กับ Anti l n t t นะฮะแอ t ต l ลิสอะเขาเนี่ยนะซึ่งเป็นองค์กรเอกชนซึ่งเป็นของสหรัฐอเมริกาที่ร,ร,รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญไม่นะฮะโจมตีเรื่องของการเหยียดสีผิวในสหรัฐอเมริกาแต่กลับ,นะบมาออกถแถลงการ์รนจะต้องมาดูเรื่องนี้จะต้องสอบสวนไทยจะต้องข้ามไปสอบสวน ไทยจะต้องชี้แจงข้อได้จริงขมรจะต้องชี้แจงข้อได้จริงนะฮะ <c oughs> เป็นการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในขณะที่ธนาทรธนาทรก็ h ฮ s แท็กวันเฉลิมนะเซฟันเฉลิมขึ้นมานะเพิ่มเติมนะกลุ่มคนเสื้อแดงก็ออกไปเรียกร้องผมนึกบอกเมื่อวานมาเลยมาได้สีห้าคนถือป้ายถ่ายรูปกลับบ้านจบนะก็ได้แค่นั้นความจริงเรื่องนี้เป็นอย่างไรทุกอย่างก็อย่างที่ผมเรียนไว้เมื่อวาน สื่อบางสื่อก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเขียนเสือให้บัวกลัวหรือเปล่าจะเกิดอะไรขึ้นสมศักดิ์เจียมธีระสะกุลนี่โกโซโบิ๊กไปนู่นไปออกทะเลไปมหาสมุทรบอกคนใกล้ชิดสถาบันเข้าไปอุ้มผมทราบจากอะไรนะทราบจากฝรั่งคนหนึ่งนะซึ่งอยู่ต่างประเทศเขาให้ข้อมูลมาแบบนั้นแอนดรูว์แอนดรูว์เพิ่แบบนั้นเเป็นคนเนี้ยชื่อเนี้ยคนใกล้ชิดสถาบันเป็นคนไปอุ้มมานะ ผมก็เลยทราบผมก็เลยรีบมาโพสให้ทุกคนทราบมันเป็นแบบนี้นะคือแอนดูรู้ได้ไงแอนดู Andrew เป็นใครแอนดู Andrew เป็นนักข่าวนักข่าวที่ไหนที่ถูกไล่ออกจากรอยเตอร์คือผมเคยอยู่สำนักข่าวต่างประเทศมาก่อนนะผมรู้ว่าแอนดูเขาอากาติจนสุดท้ายโดนให้ออกนะจากสำนักข่าวรอยเตอร์ตอนนี้ไม่รู้ทํางานอะไรแล้วนะครับก็หลังจากที่โดนไล่ออกแล้วก็ะโดนมาตราหนึ่งสองตั้งแต่เป็นปต้นมาแอนดูเนี่ย ก็เลยทำไงให้ทราบไหมฮะแอนดูก็เป็นอากาติต่อสถาบันมาโดยตลอดความจริงมันคืออะไรนะครับเขียนเสือให้วัวกลัวหรือหรือว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ผมเคยเรียนผู้ผชมนะเรียนหุ้นส่วนนะครับในคลิปที่แล้วผมเล่าให้ฟังว่าวันเฉลิมเนี่ยผมเคยเขียนโพสต์ข้อความโต้เขาและผมเปิดโปงข้อมูลว่าเพจของเขาเนี่ย มีใครอยู่เบื้องหลังและผมเปิดเผยชื่อเขาทั้งหมดเลยวันเฉลิมเป็นใครมาจากไหนก่อนหน้านี้เมื่อประมาณปี2ปีที่ผ่านมาที่โจมตีสถาบันอย่างหนักในช่วงที่มีการสวรรคตในรัชการที่เ้าเขาเป็นคนคุมสื่อเหล่านี้แล้วก็เข้าสู่กระบวนการการโจมตีนะครับใส่ร้ายป้ายสีกุขาวสร้างสถานการณ์ขึ้นมาสร้างเพจไม่ใช่กูต้องได้ร้อยล้านจากทักษิณเท่านั้นนะฮะมีอีกหลายเพจที่เขาทำนะครับ แล้วก็ใช้ Facebook เป็นเครื่องมือสำคัญในการโจมตีสถาบันนะครับแล้วก็โจมตีรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อ้างเรื่องประเด็จการนะครับใช้คำพูดภาษาวัฒกรรมจนถูกดำเนินคดีตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ในที่สุดซึ่งไม่ได้มีคดีเดียวนะผมทราบจากตำรวจว่ามาอีกก็โดนอีกหลายคดีเพราะมีเยอะเขาทำเยอะมากไม่ได้เป็นเรื่องจริง สุดท้ายก็สร้างเรื่องปลอมขึ้นมานเหมือนสมศักดิ์เหมือนแอนดรูว์ถ้าเรื่องจริงก็กลับมามาสู้กัน,นมันมีหน้าที่ชี้แจงความจริง,รง <นะ S 2> เพราะว่าคุณเป็นคนโพสเนี่ยว่ามันเป็นความจริงแล้วคุณก็ต้องมากลับมาที่ศาลมาสู้กันบนศาลว่าความจริงที่คุณว่าคุณเอาหลักฐานมาถ้าคุณมีหลักฐานก็เป็นความจริงคุณก็รอดแต่ถ้ามันไม่มีหลักฐานคุณก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนก็แค่นั้นนะคนเหล่านี้ตัดสินใจหลังจากโพสต์เหล่านี้พวกก็หนี นีจากวันนั้นตราบจนถึงวันนี้นะกระโดนพระรำยัดคอมพิวเตอร์ไหนที่สุดสิ่งหนึ่งที่พวกเราควรจะรู้ก็คือว่าเกมตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับคำพูดวาจาภาษาผมหายใจไม่ออกคำพูดวาจาภาษาแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงระหว่างที่จอร์ดฟลอยนะครับคนดำที่ถูกตำรวจในสหรัฐอเมริกาใช้หัวเข่ากดที่บริเวณลำคอจนเป็นที่มาของการชุมนุมเกิดขึ้นนะไปทั่วประเทศ มีการประกาศเคอร์ฟิลถึง25เมืองในสหรัฐอเมริกามีการบุกทำเนียบขาวเกิดขึ้นมีการสู้กันระหว่างคนดำกับตำรวจนะครับตอนนี้ก็กำลังบานปลายเป็นไปนการผักคนแก่ล้มแล้วก็อาการบาดเจ็บสาหัสน,นะครับสหรัฐอเมริกากำลังวุ่นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะเดียวกันในเม็กซิโกเม็กซิโกก็เกิดเหตุการณ์เดียวกันฮะในขณะที่ออสเตรเลีย,รยประธานดีชูโดนะครับ ก็ไปไว้อะไรแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่มีกําหนดมาก่อนสิ่งนี้ก็กําลังเกิดขึ้นปรากฏว่าก็มีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอ้างว่าผมหายใจไม่ออกอย่างเราก็ตามเรื่องนี้จริงไม่จริงถึงแม้จะมีการสร้างสถานการณ์ไม่มีการสร้างสถานการณ์สิ่งที่พวกเราควรจะรู้นะครับเขตอำนาจตามกฎหมายของตำรวจไทยไม่มีอำนาจเข้าไปสอบสวนใดๆในประเทศคขมรน,นะครับ หรือกัมพูชาเลยไม่มีอำนาจไทยไม่มีอำนาจเข้าไปนะเป็นสิทธิอำนาจของรัฐบาลของกัมพูชาอันนี้คือพวกเราควรจะรู้นะฮะส่วนที่มีคนเรียกร้องว่าตำรวจไทยต้องไปสอบสวนแสดงไ,ไม่รู้จักดูกฎหมายมีอำนาจที่ไหนตำรวจไทยทหารไทยมีอำนาจที่ไหนใครที่มีอำนาจข้ามประเทศไปสอบสวนไม่มียกเว้นแต่ UN ตั้งองค์กรสอบสวนขึ้นมาและขเขมรยินยอมให้ทำการสอบสวนนั่นแหละ ถึงจะทำได้แต่ถ้าไม่มีนะคขมนไม่ยอมไม่มีทางหรอกที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เกาะเต่าจําได้ไหมฮะคนกลุ่มนี้สร้างสถานการณ์กุกข่าวที่เกาะเต่า,เ,ตาเรื่องของแหม่มที่เสียชีวิตนะครับสุดท้ายโอละพ่อพ,อพอม่าสองคนร่วมกันฆ่าแล้วก็ข่มขืนและสุดท้ายก็โดนประหารชีวิตอ้างจุดม็อบขึ้นมานะฮะต่อสู้ในช่วงที่จะมีการเลือกตั้งนะครับในประเทศพม่าตอนนี้สุดท้ายโดนประหารชีวิตในที่สุด สิ่งเหลนี้พวกเราควรจะรู้เช่นกันนะควรจะรู้ควรจะเข้าใจนะครับอย่าไปว่าไปตามกระแสะเขาเหล่านี้ใช้สื่อเป็นเพียงเครื่องมือนะครับแต่ในภาคปฏิบัติการนะครับตำรวจของกัมพูชานะปฏิเสธปฏิเสธว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงมันเฟกนิวหรือข่าวปลอมมีคนโทรศัพท์มาถามผมหลายครั้ง เกมเนี่ยอย่างที่ผมเรียนเมื่อวานยังไงมันก็หนีบให้ตำรวจกัมพูชาจะต้องสอบสวนเรื่องนี้ถ้าไม่จริงนะฮะคนที่ปล่อยข่าวจากกัมพูชาตำรวจกัมพูชาจะดำเนินคดีตามกฎหมายถ้าวันเฉลิมยังอยู่กัมพูชาตำรวจกัมพูชาจะต้องจับวันเฉลิมและส่งตัวกลับมายัางประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เห็นไหมเกมมันบีบเกมมันบีบ ถ้าวันเฉลิมหายตัวไปหรือตายก็ไม่มีใครระบุได้เหมือนโกตีหายตัวไปรู้อีกทีหายไปเลยนะครับมีไหนก็ไม่รู้เหมือนกับใครนะที่หายตัวไปในประเทศลาวก็หายตัวไปซึ่งบางคนตั้งข้อสังเกตอย่างแอนดรูตั้งข้อสังเกตนะบอกว่ามันจะเป็นต้องเป็นคนใกล้ชิดตรงนี้สถาบันจะต้องเข้าไปดำเนินการโน่นนี่นั่นคือมันว่าไปเรื่อย คือเขาไม่ได้เป็นคนวิเศษวิโสวันเฉลิมไม่ได้เป็นคนวิเศษวิโสแลอวเป็นคนที่โอ้โหเป็นตัวการสําคัญถ้าเขาจะทำก็ไปทําทักษิณไม่ดีเหรอไ่ทาบ้าอะไรตัวเล็กน้อยเละสัญลันะครับตอนนี้เกมตอนนี้มันมีอยู่สองทางคือหนึ่งโดนจริงถ้าโดนจริงจะโดนโดยใครมันหนีไม่พ้นหรอกมันต้องโดนจากฝั่งขเขมรนี่อำนาจทหารไทยไม่มีอํานาจเข้าไปอานาจตํารวจไทยพนักงานสอบสวนไทยไม่มีอํานาจในขเขมรเพราะมาเป็นสิทธินอกอาณาเขต นี่พวกเราควรจะรู้นะเป็นสริงจริงนนนนะเนาเขตยนโอ้เดี๋ยวบินไปแอบไปว่าไปเลยนะไม่ทำง่ายง่ายไม่ง่ายหรอกยกเว้นแต่เขมินก็ทําเองนะฮะเขาจะทําเองด้วยทางตรงทางอ้อมทางแล้วแต่เขมินโดนบอลลี่แล้วนะฮุนเซนก็โดนบอลลี่อยู่แล้วนะครับเขาสู้กับสหร,รัฐอเมริกาเต็มรูปแบบเขาไม่เอาสหร,รัฐอเมริกาอย่างเต็มรูปแบบแล้วเขาประกาศล่าสุดเนี่ยเขาถามเลยฮุนเซนอ่ะ like ฮิวแมลไลวอชจะไปไหนนะแอนติเลียจะไปไหนที่มาเล่นงานเขมินเนี่ย นี่ไงคนดำนี่ไงคนดำเนี่ยจอร์ดฟลอยด์เนี่ยกำลังถูกเล่นงานถูกเหยียดสีผิวทำไมองค์กรเหล่านี้ไม่ไปประนามสหรัฐอเมริกาไม่ยุ่งอะไรกับขมิอุลเซนก็ไม่ธรรมดานะรู้จากอุลเซนน้อยไปนะอุนเซนก็เต็มสูบก็ยืนข้างจีนเต็มรูปแบบไทยที่ผ่านมาก็ให้การสนับสนุนเรื่องของสมรังสีไม่ให้สมรังสีเดินทางเข้าประเทศ ซึ่งผมบอกแล้วเนี่ยมันจะวุ่นวายเกิดความวุ่นวายตอนนี้สุดท้ายมันก็เป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนเขาจะตอบแทนด้วยวิธีไหนเป็นเรื่องของความรับผิดชอบของเขเมรไม่ได้เกี่ยวกับไทยนะฮะส่วนที่บอกว่าโอ้จะมีการส่งกําลังจากสถาบันเข้าไปโอ้ยมันไม่จําเป็นขนาดนั้นมัน้งมันไร้สาระมั้งโทรศัพท์กิ้งไปขอหุนเซนคุนเซนก็จัดให้แล้วนะครับถามว่าต้องมีการฆ่ากันเลยตอนนี้ก็มีการกลุ่มผู้ต้องหาอาดีตผู้ต้องหาตามมาตรา1 1 2บอกเนี่ย ตกลงวันเฉลิมตายไปแล้วรู้ได้ไงไรู้ได้ไงถามเองรู้ได้ไงนะอยู่ในกระเมนอยู่กับวันเฉลิมอะผมร,รับโทรศัพท์งั้นงี้ครูใส่วันเฉลิมตายไปแล้วมันเป็นคําพูดภาษาเดียวกันนะว่าหายใจไม่ออกคือผมเรียนท่านผู้ชมน,นะเดี๋ยวก็ความจริงก็ปรากฏนะว่าเกมนี้เป็นเกมการแหกตานะเพื่อสร้างสถานการณ์ให้เข้ากับสถานการณ์ในเม็กซิโกในสหรัฐอเมริกาหรือออสเตรเลียหรือไม่ เพื่อหวังปลุกม็อบออกมาชุมนุมถ้าเป็นเรื่องของการป um um, ลุกม็อบออกมาชุมนุมก็เป็นการแห่ศพกลยุทธ์การแห่ศพที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเคยใช้มาก่อนที่ผ่านมากลุ่มคนเสื้อแดงก็ใช้วิธีการแห่ศพรอบอนุสวรีประชาธิปไตยในขณะการชุมนุมในปี2553เพื่ออะไรเอามาขับไล่รัฐบาลขับไล่ทำไมเพื่อให้ฝ่ายตัวเองพวกตัวเองได้เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินแค่นี้ บริหารอะไรบริหารภาษีของพวกเรานี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องการนี่คือเรื่องเครืองสังเคราะห์นะเวลาดูอะไรไม่ใช่ดูการวิเคราะห์ก็ทําเพื่ออะไรทํามาได้อะไรทาแล้วมันจะเป็นยังไงและผลการสังเคราะห์มันเป็นยังไงไม่ใช่ดูเพียงการวิเคราะห์ต้องดูการสังเคราะห์เขาต้องการอะไรก็ต้องการเพียงต้องการเข้ามามีอํานาจเพื่ออะไรบริหารภาษีของพวกเราอ้างว่าดีกว่าคนอื่นแต่ก็ต้องใช้วิธีการโจมตีคนอื่นเพื่อที่จะเข้ามาบริหารหลังจาก แพ้การเลือกตั้งนี่คือความจริงการตายของวันเฉลิมหรือการอยู่ของวันเฉลิมจะเป็นยังไงไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรจำได้ไหมเมื่อวานผมบอกว่าเอามาชุมนุมเลยก็มาอกสี่ห้คนถือป้ายกลับบ้านจริงทนี่ผมเรียนไว้ไหมไม่มีกำลังไม่มีความชอบธรรมไม่มีใครเชื่อน้ำยาแล้วนะะ เพราะอะไรทาไมมีใครเชื่อน้ายาเพราะหลักกันวางไว้ก็เยียกว่ายุทธการไวรัมพินาศประชาชนมันภายมันวางหลักไว้พอวางหลักไว้ปุ๊บคนที่ต่อต้านกลับมาสนับสนุนคนที่สนับสนุนก็สนับสนุนมากขึ้นมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันต้องยอมรับความจริงในเรื่องเหล่านี้เวลาดูการเมืองอย่าไปมองแค่ตามองเห็นอย่าไปมองแค่ปรากฏการณ์นะครับการเมืองมันลึกซึ้งซับซ้อน ต้องดูเป้าประสงค์ของผู้ก่อการว่าก่อการเพื่ออะไรที่ไหนอย่างไรและต้องการจะให้เกิดอะไรขึ้นพอเกิดแล้วเขาจะได้อะไรเพราะการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพัก การเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ กว้างกวา่าพื้นป่ากวา้างไกลบรรพักเอาเลือดแลกมาสร้างบ้านแปลงป่าทำมาหากินแผ่นดินนี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกันแผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์ แผ่นดินฉันมีไม่เหมือนใครมีบ้านเป็นที่สุกกายมีสายเป็นที่ซบอิงมีป่าเป็นที่พักพิงให้ช้างให้ลิงอาศัยมีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้าในนามีข้าวกองใหญ่ ในน้ำมีปลามากมายในกายมีใจเดียวกันแผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหม้หากไทยยังไม่รักกันแบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เลือกทงไทยอับอายบัรนผ้าบุษบางไม้หากไทยเยก,กลัก แผ่นดินนี้ผู้คนรักกันแผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันนี้ไม่เหมือนใครมีบ้านเป็นที่สุกกายมีสายเป็นที่สบติงมีป่าเป็นที่พักพิงให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้าในน้ามีข้าวกองใหญ่ในน้ำมีปลามากมายในกายมีใจเดียวกันแผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกันแบ่งเราแบ่งเขายือแย่งแข่งขัน สักวันก็คงไม่เหลือททงไทยอับอายบันพระผูรุดฟางไม้หากไทยข้าวกันคนละสีแต่แผ่นดินนี้ต้องเดินก้าวไปหากคนไทยรวมจับมือไว้เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจเดียวกัน